วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู มันกู้นะครับหรือหมากกู้คนคนเหนือเรียกว่าหมากกู้นะครับ มันกู้มันอ้อนพืชพื้นเมืองของทางภาคเหนือนะครับ มันอีโต้ หำมันทางภาคอีสานนะครับเรียกว่าหำมัน โดยมีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นที่จะเรียกกันนะครับ มันตัวนี้นะครับก็จะเป็นมัน ฤดูเดียวก็คือ จะให้ ผลผลิตกันในช่วงของหน้าหนาวนะครับ จะออกผลซึ่งเหมาะกับช่วงเวลาที่ หน้าหนาวที่จะมีอากาศเย็นพอดีนะครับ คนสมัยก่อนทางภาคเหนือก็ มักจะนำมันกู้หรือหมากกู้นะครับ เอาหัวมันใต้ดินหรือว่า หัว อาอากาศนะครับ ที่อยู่ติดอยู่กับเถานะครับมาหมกไฟเวลาผิงไฟ ตอนหน้าหนาวนะครับต้มหรือนึ่ง แล้วก็นำมาจิ้มกับน้ำตาลผสมกับเกลือเล็กน้อยนะครับ ก็มีรสชาติอร่อยดีตรงนี้ก็ ผมก็เคยทานอันนี้เป็น ลูก หัวมันนะครับที่ หัวอากาศที่ติดอยู่บนเครือเพิ่งผม เก็บมาเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นใบของ มันกู้นะครับซึ่งใบของมันกู้จะคล้ายๆกับใบกลอยนะครับ ซึ่งผมจะนำไปเปรียบเทียบให้ ให้ดูนะครับว่าเป็น ลักษณะอย่างไงนะครับ สักครู่นะครับ อ่าอันนี้นะครับเป็นเถาของมันกู้นะครับใบของเขานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นเถา อ่าที่ อ่า เครือเขานะครับจะมีหนามเล็กๆนะครับอยู่ บริเวณเครือเขานะครับอ่าอันนี้ อันนี้คือหมากกู้หรือมันกู้นะครับใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ใบของเขา จะคล้ายๆกับใบกลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกับใบกลอยดูนะครับ สักพักนึงนะครับ อันนี้เป็นเถาของกลอยนะครับที่ผมเก็บมาจากป่านะครับปลูกมาได้สักพักนึงนะครับ อันนี้ใบของกลอยนะครับ ใบของกลอยกับหมากกู้ ใบของเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับลักษณะ ใกล้เคียงกันนะครับ อ่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันใกล้เคียงกันลักษณะของใบ สี ทั้งสีทั้งลายนะครับจะใกล้เคียงกันแต่ใบของกลอยนะครับ มันจะมีคล้ายๆรู้สึกว่าถ้าเราเอามือสัมผัสนะครับจะมีขนๆนะครับ ขนนุ่มๆนะครับ ติดอยู่บน ใบของเขาแต่ ถ้าเป็นของหมากกู้นะครับ มันจะมีขนน้อยกว่า น้อยกว่าใบกลอยนะครับ อ่านะครับ แล้วดูใบกลอยนะครับ ใบกลอยมันจะมีอยู่ สามแฉกนะครับดูครับเป็นสามแฉกครับ สามแฉกนะครับดูนะครับ นะครับสามแฉกนะครับเป็นสามแฉก อันนี้คือกลอยนะครับ อ่าเป็นสามแฉกส่วนหมากกู้นะครับ อ่าเป็นสามแฉกก็จริงนะครับแต่ลักษณะของใบเขา ปลายใบของเขานะครับ อ่า ดูนะครับปลายใบผมจะให้ดูปลายใบนะครับ ปลายใบของเขาจะแหลมๆนะครับแหลมๆกว่า ช่วงปลายใบนะครับ จะออกแหลมๆนะครับส่วนกลอยปลายใบของเขานะครับ จะออกมนๆหน่อยนะครับ อ่ามนๆนะครับปลายใบจะมนๆไม่ค่อยไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่ อ่าเป็นมนๆนะครับใบปลายใบจะมนๆ ออกมนๆมากกว่า นะครับ ตรงนี้นะครับความแตกต่างของเขานะครับ ครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ